สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ล้านหนึ่งก็พาคุณผู้ชมนะครับ มาเดินอัปเดตชมสวนนะครับ วันนี้มีดอกอะไรให้ชมบ้างนะครับ ที่บ้านสวนดอกพบพระนะครับ ช่อแรกนะครับก็จะเป็นเทพประชุมพรนะครับ ดอกสวยๆนะครับ วันนี้นะครับ เทพประชุมพร ต้นนี้ล้านหนึ่งได้คัดเอาดอกสวยๆนะครับ มาปลูกใส่กระถางไว้นะครับ ตอนนี้กำลังออกดอกสวยงามมากเลยครับ คุณผู้ชมครับ นี่ครับก็เป็นพันไม้ที่บ้านสวนดอกพบพระนะครับ เราก็จะไปกันต่อครับต้นนี้นะครับก็จะเป็น นะครับ เป็นว่านไก่แดงครับ คุณผู้ชมว่านไก่แดงกำลังออกดอกสวยงามมากเลยนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ กำลังออกดอก แล้วก็ไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่าต้นนี้นะครับเป็น ไก่แดงนะครับ แต่ว่าใบด่างนะครับ ด่างสวยงามมากเลยนะครับ คุณผู้ชมนี่ครับ เป็นพันไม้หายากนะครับ ที่หาชมได้ยากมากๆเลยนะครับ คุณผู้ชมนะครับ นี่นะครับ เป็นว่านไก่แดงนะครับ ที่มีใบสวยงามมากๆเลย ด้านนี้นะครับก็จะเป็นตัวนี้ช้างนะครับ ช้างเหลืองนะครับ ช้างเหลือง นี่ครับ ช้างเหลือง แล้วก็ ต้นนี้นะครับเป็นกระเจียวมะลินะครับ ที่ดอกสวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็เบ่งบานได้นานมากนะครับ ประมาณ 2-3 เดือนเลยทีเดียวนะครับ ก็จะออกดอกเรื่อยๆนะครับ ออกดอกเรื่อยๆ ต้นเล็กนะครับ ก็เริ่มออกดอกแล้วนะครับ ให้ชม ดอกกระเจียวมะลิกันครับ วันนี้กับดอกข้าวพรรษาพันธุ์ต่างๆนะครับ ต้นนี้นะครับจะเป็นขาวปลาจีนนะครับ ขาวปลาจีน แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นชมพู่นะครับ แล้วก็เป็นพันธุ์ป่าแท้นะครับ ตัวนี้นะครับล้านหนึ่งได้มาใหม่นะครับ ไม่มีชื่อนะครับ ตัวนี้นะครับ จะตั้งชื่ออะไรดีครับ ดอกก็สวยดีนะครับ เป็นพันธุ์ป่า นะครับเพิ่งได้มานะครับ มีกระถางเดียวครับ โซนด้านนี้นะครับก็จะเป็นดอกข้าวพรรษานะครับ ดอกข้าวพรรษา ข้าวพรรษาอะไรเอ่ยนะครับ ตัวนี้เป็นกระเหลี่ยงคอยาวครับ ดูลักษณะของใบ แล้วก็ช่อดอกนะครับ จะยาวๆนะครับ แล้วก็คอยาวมากเลยนะครับ ต้นสูง ต้นเหมือนต้นธูปเลยนะครับ บางท่านบอกว่าเอาสีมาแต้มไว้เหรอครับนะครับ ก็ดอกนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าปลูกเยอะๆสวยนะครับล้านหนึ่งเพิ่งจะขยายได้นะครับเพิ่งจะขยายได้นะครับ เพราะว่า ถ้าปลูกเรียงแถวกันเยอะๆนะครับ ก็จะออกดอกประมาณนี้เลยนะครับ ดูความสวยของกระเหลี่ยงคอยาวนะครับ การที่แบบว่า ช่อนี้นะครับออกมานานแล้วนะครับ ก็จะติดต้นนะครับ ออกดอกตรงนี้แล้วก็ออกต้นตรงนี้เลยนะครับ สามารถเราก็เอาตรงนี้ครับไปปลูกใส่กระถางได้เลยนะครับ เพราะว่าเมล็ดอยู่ตรงนี้นะครับ งอกขึ้นมา ตรงปลายเลยนะครับ พันธุ์นี้นะครับ สามารถ ขยายพันธุ์ได้ตรงนี้เลยนะครับ เอาไปนะครับ ตัดตรงนี้เลยนะครับ ไปปลูกใส่กระถางได้เลยนะครับถ้าดอกตุมๆก็จะสวยประมาณนี้ นี่ครับ ตุมๆแล้วก็ ต้นสูงนะครับสูง สูงมากๆเลยนะครับเกลี่ยงคอยาวนะครับสมชื่อใช่ไหมครับนี่ดูนะครับปลูกเยอะๆสวยมากห้อยเหมือนอัญมณีแห่งขุนเขาเลยนะครับคุณผู้ชม นะครับก็จะเป็น โรงดอกข้าวพรรษาเล็กๆนะครับที่บ้านสวนดอกพบพระนะครับตัวนี้นะครับเป็นราชินีแห่งขุนเขานะครับที่ร้านหนึ่งได้มานะครับก็จะมีพันไม้แปลกๆให้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูเมล็ดกันนะครับเมล็ดดอกข้าวพรรษาม่วงปากยอนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวร้านหนึ่งจะให้ชมเนี่ยครับ ช่อนี้นะครับเป็นสีม่วงนะครับติดดอกและเรียบร้อยนะครับติดดอกติดเมล็ดนะครับเมล็ดดอกข้าวพรรษาคือจะเป็นแบบนี้เลยนะครับดอกข้าวพรรษา พอสุก ลูกสุกนะครับก็จะแตกออกมาเมล็ดเยอะมากเลยนะครับร่วงลงไปนะครับก็จะเกิด ลูกไม้ใหม่ขึ้นมานะครับตรงพื้นนะครับก็ร้านหนึ่งก็จะ เอามาปลูกนะครับนำขึ้นมาปลูกใส่กระถางนะครับเราก็จะได้ ลูกไม้ใหม่นะครับก็ แบบธรรมชาติจริงๆครับผสมแบบธรรมชาตินะครับด้านนี้ก็จะเป็นดอกข้าวพรรษาขาวพวครับขาวพว ตรงนี้ก็จะเป็นดอกข้าวพรรษาสีชมพูนะครับสีชมพู นะครับต้นนี้ก็จะเป็นฉัตรทองนะครับเดี๋ยวมาด้านนี้นะครับด้านนี้ก็จะเป็นฉัตรทองเหมือนกันนะครับกระถางวินเทจนะครับกระถางวินเทจสวยงามมากต้นนี้นะครับเป็นฉัตรทองนะครับดอกกระเจียวส้มนั่นเองนะครับเป็นดอกกระเจียวถิ่นอำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับอำเภอพบพระนะครับ มันแตกต่างจากถิ่น อื่นอย่างไรนะครับก็ ช่อดอกจะใหญ่นะครับลำต้นจะ ใหญ่แข็งแรงแล้วก็ช่อดอกใหญ่มากนะครับเดี๋ยวร้านหนึ่งจะพาไปเดินชมหลังบ้านนะครับมีแบบ ดอกกระเจียวส้มครับเยอะมากเลยนะครับไปดูกันครับไปกันครับ ต้นนี้นะครับก็จะเป็น ไม้ด่างนะครับที่ร้านหนึ่งได้สะสมไว้นะครับก็ออกดอกแล้วนะครับ นะครับ นี่ครับดอกก็สวยประมาณนี้นะครับเดี๋ยวกล้องยังไม่ซูมนะครับกล้องไม่ซูม ซูมไหมครับซูมไหม ก็สวย ครับโซนด้านนี้ก็จะเป็นดอกข้าวพรรษาม่วงปากยอนะครับเพิ่งจะ ขยายพันธุ์ใหม่นะครับขยายพันธุ์ยังไม่ฟื้นตัวดีนะครับถ้า ใครเห็นคลิปนี้นะครับถ้าชอบนะครับก็สั่งจองมาได้นะครับยกกระถางเลยนะครับยกกระถางเลยนะครับส่งทั้งกระถางนะครับส่งแบบตะกร้านะครับตัวนี้นะครับเป็นม่วงปากยอนะครับ ดอกสวยนะครับเดี๋ยวให้ชมดอก นี่ ดอกสวยครับดอกสวยนะครับถ้าเห็นคลิปนี้นะครับสนใจก็ทักมาได้นะครับเบอร์โทรเดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้เลยนะครับหน้าจอให้เลยนะครับเริ่มจะฟื้นตัวแล้วนะครับสามารถเอาไปปลูกนะครับแล้วก็จะแตกหน่อขึ้นมาออกดอกอีกรอบนึงนะครับ สนใจก็ทักมานะครับยกส่งทั้งตะกร้ากระถางเลยนะครับ ครับคุณผู้ชมครับด้านนี้ก็จะเป็นพันไม้ด่างนะครับ ที่ล้านหนึ่งได้สะสมไว้นะครับ แล้วด้านนี้นะครับก็จะเป็นกระเจียวส้มพันธุ์ว่านต่างๆนะครับ กระเจียวส้มก็จะเป็นดอกใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะครับ ดอกใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะครับ ใครสนใจแบบไหนนะครับ ก็ทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับกับร้านหนึ่งนะครับ ล้านหนึ่ง Channel นะครับ มีว่านหลาย ๆ สายพันธุ์นะครับต้นนี้นะครับเป็นว่านนกคุ้มนะครับ นกคุ้มนะครับ กำลังแตกกระถางเต็มกระถางเลย แตกหน่อขึ้นมาเต็มกระถางเลยนะครับ ก็มาชมกันครับมาชมกัน นะครับต้นไหนต้นไหนนะครับเป็น เดี๋ยวให้ชม เดี๋ยวให้ชม นี่ต้นนี้นะครับ ดอกข้าวพรรษาขาวพบนะครับ ช่อยาว แล้วก็ต้นนี้นะครับเป็นเทพสามสีนะครับ ดอกสวยมากนะครับ ดอกสวยมาก ลายนี้นะครับ มีต้นเดียวนะครับ มีต้นเดียวให้ชมนะครับ ดอกสวย เลยทีเดียวนะครับ ด้านนี้จะเป็นหลังบ้านนะครับ ก็จะปลูกดอกกระเจียวนะครับพันธุ์นี้นะครับ ล้านหนึ่งได้ปลูกไว้ เป็นที่คัดมาต้นใหญ่ดอกใหญ่นะครับ ดอก8แถว9แถวนะครับ คุณผู้ชม ดูนะครับ ออกดอกสีสดมากนะครับ สีแตกต่างจากถิ่นอื่นนะครับ ถิ่นอื่นจะดอกสีไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ จะออกซีดๆนะครับ สีไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ แต่ที่ถิ่นอำเภอพบพระนะครับ จะเป็นดอกกระเจียวส้มที่ สีสดมากนะครับ แล้วก็สีสวยมากๆเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ ให้ดูนะครับ ช่อดอกใหญ่มากๆนะครับ นะครับ ก็ชมกันไปแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe ให้ล้านหนึ่งด้วยนะครับ วันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ